แล้วบ่
กินแล้ว กินพันข้าวปุ้น
โอ้ กินแต่แนวแซ่บอ้ายนี่ ทำไมฉันอิจฉา
แนวแซ่บ แนวแซ่บฟ้าวซื้อมากิน
จักหน่อยสิไปกิน
อืม
อืม ยังอยู่อีกหลายร้อยปี
อยู่หลายร้อยปี อยู่ยังหลายร้อยปี อยู่
โอ๊ะ
ร้อยปีก็พอดอก
มื้อนี้เราขออนุญาตเฮ็ดสวยเด้อ บ่มีเครื่องสำอาง บ่ทันได้เมือเดะนี่
บ่
อืม มีคนเป็นวิน แรงมาก อืม มีแต่สิว ซูมสิวให้เบิ่ง ป๊าด เยี่ยมมาก
จัดเต็มเลย
บ่เป็นรจนาแล้ววันนี้น่ะ จะเป็นคนสวย ขออนุ
บุญบั้งไฟ
ขออนุญาตเป็นส
เขาเล่นแบบนี้นะ บุญบั้งไฟบ้านอ้ายเขาเล่นแบบนี้
เรา อั่น เราบ่เคยไปบุญบั้งไฟ เราอยากไปเดะ
ต้องมา ต้องมาให้ได้
บุญบั้งไฟเดือนหก สิได้ไปบ่เดือนหก